สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับวันนี้ในเกมที่มีชื่อว่า Wrong Floor นะครับผมโดย NCBA นะครับผมเกมที่เจอมาใน Itch.io นะครับเท่าที่ดูจากชื่อเสียงมาน่าจะประมาณหนึ่งนะครับเท่าที่อ่านมาน่ากลัวมากนะครับเกี่ยวกับเราที่กำลังจะลงลิฟต์นะครับผมไปชั้นล่างแล้วมันทะลุนะครับผมลงไปชั้นใต้ดินและเหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นนะครับก็คือชื่อ Wrong Floor หรือว่าผิดชั้นนะครับเป็นเกม First Person Horror นะครับซึ่งบอกว่าทำให้ผมสั่นกลัวได้นะครับถ้าไม่ได้ก็เท่านั้นโอ้เชี่ย ทำไมฉันเอียงเฮ้ย เฮ้ย ฉันแค่หันขวาได้จะเอียงหัวน่ะ แค่มองก็เมาแล้วนะปกติเมาเรือง่ายอยู่เมื่อกี้เมา มองแป๊บนึงเมาเลย ฮะมีคนอยู่เปล่า ไม่มีใครออกมาด้วย คงจะไม่เกี่ยวใช่ไหมลองดูกดลิฟต์ครับไปลุยกันหลักๆผมขอปิดนะครับผมไอ้เจ้าที่เป็นกล้องสั่นออกไปนะไม่งั้นอ้วกจริงๆนะครับไม่ไหวไม่ไหวผมว่ามันเหมือนอยู่บนเรือเลยอะแล้วแบบผมแค่คิดว่าตัวเองจะต้องขึ้นไปบนเรือก็เมาแล้วอะล่าสุดนี่คือที่ขึ้นเรือนี่ขึ้นเมื่อไหร่นะน่าจะตอนไประยองครับไประยองแต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวระยองที่ไหนนะจำไม่ได้อีกที่หนึ่งข้างๆระยองชลบุรีเหรอ อาจจะใช่หรือเปล่านะชลบุรีจำไม่แม่นเหมือนกัน โอ้โอ อยู่กลางชั้นเลย ชั้นหนึ่ง เย้ออกไปไม่ได้ด้วยสิ โอ้ บรรยากาศดีนะครับ อย่างที่ว่านะครับ ฮะเสียงเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ น่ากลัวประมาณหนึ่งนะครับ หลักๆคือมีเสียงเจาะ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 อยู่ตรงนี้ลิฟต์ปิดมืดสนิทมองไม่เห็น อุ้ย sound design ทำดีนะครับเนี่ยมีเสียงเหมือนคนหายใจอยู่ตรงนี้ด้วย ไฟฉายสามารถหันได้ โอ้ น่ากลัวนะ หันลงไปที่พื้นทางโน้นปลายทางเหมือนจะมี นั่งเก็บไม่ได้นะครับตรงนี้เหมือนจะมีซอกสักอย่างด้วยครับแล้วก็มีสวิตช์ไฟ โอเคต้องทำการเปิดเครื่องปั่นไฟก่อน โอ้สุดทางเหมือนจะมีแสงแสงด้วยครับ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับโอ้ ฉันเจอคนตายสภาพคือคนตายนั่นแหละครับ โอเคเอาเราไปเรื่อยๆแล้วกันครับเกมนี้อาจจะทำให้ผมสั่นกลัวได้ก็ได้นะเพราะบรรยากาศมันไอ้นี่ดี มัน so creepy ตรงปลายทางมีแสงบางอย่าง เสียงเหมือนหัวใจกำลังเต้น พวกนี้มันไม่ฆ่าหรอกครับ มันต้องการให้เราเจอกับความสั่นกลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเลี้ยงเราให้อยู่นานที่สุดอุ้ยแต่ว่า sound design ดีมากเลยอะ มันมีเสียงบางอย่างอยู่ในความมืดนะครับที่เราไม่รู้ว่าคืออะไรมันมืดแต่มองไม่เห็นรู้แค่ว่ามันอยู่ที่ปลายทางแน่นอน เฮ้ยมึงอะเฮ้ยอันนี้น่ากลัวเฮ้ยอันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัว ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ฉันขอไฟฉายหน่อยนะ โอเคเฮ้ยอันนี้น่ากลัวจริงนะเนี่ย เล่นซะไม่กล้าเดินเลยอะเฮ้ยใช้ได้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  ไวเกินไป กูตั้งตัวไม่ทัน บอกแล้วก็อย่ามา jump scare ท่านี้ มันไวไปบิวก็บิวมาดีๆดิ ให้แบบว่าเราต้องเดินเข้าไปหามันนะจะน่ากลัวอย่าพุ่งมาหาเรา การเจอผีที่ผมกลัวคือผมเห็นมันนะแล้วผมต้องเข้าไปหามันผมจะกลัวนะแต่เกิดผมพุ่งมาหาแล้วแบบเฮ้ย ไม่เอานะ มันง่ายไป It's too easy man โอเคหันไปทางนู้นแล้วก็ไปทางนู้นแล้วมั้งมาครับ เกมบอกว่าต้องเล่นมา15นาทีใช่ไหม ดีจ้า เราจะตายหรือเปล่า ซ้ายไม่ได้ขวาไม่ดีไม่มีอะไรเลยมีให้อ่านด้วยเหรอชายสูง2.50 เมตรอายุ30ปีมีรอยบาดเต็มตัวนะครับผมเป็นคนไร้บ้านนะครับผมที่หลบซ่อนอยู่ในตึกนะครับชั้นใต้ดินระวังให้ดีเพราะว่าโคตรอันตรายมีให้รู้ไว้ว่าอันตรายนะครับแต่มันเหมือนจะเป็นมากกว่าแค่คนบ้านะครับเพราะว่ามันโจมตีผมด้วยแบบความเร็วแบบสายฟ้าฟาดได้ นั่นขี้เหรอโอเค อย่างว่าครับพอมันเปิดตัวสิ่งที่มันควรจะกลัวเร็วเกินไปผมจะไม่กลัวไงเพราะว่าผมรู้แล้วว่าหน้าตาเป็นยังไงอะ เราสามารถพังได้ด้วยโครบาร์ พี่ชายเล่นกับหนูก่อน เมื่อกี้เห็นตรงปลายทางนะครับแขนยาวๆตัวใหญ่ ยื่นออกมา พี่ชาย อยู่กับหนูก่อน พี่ชาย ฉันเดาว่าพี่ชายไปทางขวา พี่ชาย พี่ชายเล่นกับหนูก่อน พี่ชาย คือก็พอคิดออกอะแล้วมันจะเป็นแบบนั้นแต่มันก็ห้ามตัวเองไม่ได้จริงๆอะคนเรายังไงมันต้องลองดูสักนิดนึงอะว่าแบบตายแล้วจะเป็นยังไงเกมนึกออกใช่ปะแล้วก็รู้ one hit kill แล้วเวลาตายก็จะเป็นเขาเรียกว่า permadeath ใช่ไหมคือตายแล้วออกเกมต้องเข้าใหม่อย่างเดียวประมาณนั้นก็ดีรู้ไว้ครับเอาเป็นว่าผมจะพยายามไม่เดินเจอมาแล้วกันครับ ถ้าผมตายสองรอบแล้วยังไม่ผ่านผมน่าจะ ไม่เล่น <laughs> เริ่มขี้เกียจเล่นเริ่มไม่สนุก โอเคมันเข้าไปในห้องไหนนะ งั้นเราก็ต้องเดินเลยไปเลยแล้วกันเนาะ มันอยู่ตรงนี้แล้วก็แค่เดินเลยไปหน่อยหนึ่ง เป็นแบบนี้ The code behind the red cabinet รหัสผ่านอยู่หลังตู้สีแดง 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 ตู้สีแดงเหรอ อะไรวะ เพิ่งเห็นนะครับตะกี้ยังไม่เห็นเลย น่ากลัวถ้าหันกลับไปเจอไหม จริงด้วย ถือว่าเป็น basic นะครับ basic jump scare โอเค หลังตู้สีแดงเนี่ยนะ แล้วมันตู้ไหนวะอ๋อเจอละ1990โอเคจำกันไว้นะครับ1990ถ้าเกิดผมได้รหัสปุ๊บมันจะเป็นการ trigger ละ เหมือนเราเก็บกระดาษใน Slender Man ครับเรา progress แล้วเพราะฉะนั้นมันจะเล่นเราอีกรอบหนึ่ง1990นะมันไม่ปล่อยผมไปง่ายๆ เงียบแปลกๆแบบนี้ มาเอาดิจะเท่าไหนกันเชียว มันเงียบ จนฉัน ไม่กล้าหายใจ เตาะแตะเตาะแตะเลี้ยวขวาไปเจอมึงดักอยู่ จากพังเข้ามาละซี่1990หรอ เอาเป็นว่าฉันต้องรีบหมุนละมั้ง1 9 9 0อ๋อได้ละ แต่ง skill นะฉันจะไม่หันหลังหรอกเพราะฉันรู้ว่านายอยู่ข้างหลังฉัน ฉันจะไม่หันไปยุ่งแล้วกันนะ crowbar สีเขียวตั้ง3อันนะมีทำหอยแล้วว่าตั้ง3อัน ห้องนี้ไม่มีอะไรครับเป็นห้องที่ทำให้เราเดินผ่านเฉยๆทีแรกห้องนี้ไม่มีนี่นะ น่าจะเป็นกับดักคนขี้สงสัยนะครับ และก็มีควายตัวหนึ่งกำลังหลงเดินเข้าไป ฉันสั่นกลัว เลดรูมปั๊บนะ งั้นอะไรอยู่ในห้องนี้อ่ะ เพราะประตูมันดันออกไป ถ้าไม่ใช่ตัวเมื่อกี้ enemy number 2 the second enemy come fight me you little shit มา ฉันมีอันนี้แล้วฉันมีประแจแล้วฉันมีแฉลงแล้วฉันพร้อมจะเตียบแกสักที่หนึ่งเปิดขึ้นมาเปิดตับ เปิดตับ ไฟไม้ติด ไม่ใช่ตรงนี้ก็ต้องตามสายไฟไปสายไฟไปทางนู้นโอเค มาลำมาลำมาลำ การที่ต้องเงยหน้ามองสูงเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะว่ามันจะแอบใส่ผีนะครับมาในระยะประชิดได้เพราะว่าเราไม่ทันเห็นด้านล่างเพราะฉะนั้นอย่าเผื่อมองสูงนานครับมองแค่หางตาก็พอ มองแค่หางตาก็พอนะครับอย่าเงยสูง อย่าเงยสูงเยอะมีสติมีสติครับมันมาแน่นี่ไงอยู่นี่เอง ดีจ้าโอนี่จัง ดูซิเรากับนายใครจะไปก่อนกัน เย้ น่ารักดีว่ะ ชอบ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 โอเค ตามมาตรงนี้ลงมาตรงนี้กดสวิตช์ อะไรอยู่ในมือเหรอของดีเหรอ ฉันไม่คลาดสายตาหรอกฉันไม่คลาดสายตาหรอกบอกเลยฉันกดถอยหลังเข้าลิฟต์อ่ะฉันไม่คลาดสายตาจากนายแน่ ฉันเข้าลิฟต์ละ กดลิฟต์ละ ฉากจบแม่งมักง่ายใช่ไหม มึงอย่ามาแค่ใส่ฉากขาวแล้วขึ้นว่าเอ็นดิ การที่เขาทำ character ตัวนี้ออกมาน่ากลัว สูงใหญ่มีแผลหน้าตาเวอะหวะแล้วการที่โผล่มาตามมุมกำแพงต่างๆให้รู้ว่ามันอยู่แต่พอจะเดินไปแล้วมันหายไปมันไม่ได้เจตนาที่จะฆ่าเรามันต้องการเลี้ยงเราไว้แล้วแค่มองดูเราอยู่ห่างๆสมกับการที่มันเป็น maniac เป็นคนที่เราคาดเดาไม่ได้ไม่ใช่ผีไม่ใช่สัตว์ประหลาดมันคือคนบ้าคนคลั่งมันคือคนที่น่ากลัวที่สุด ก็ดีครับแต่มันช่วยไปอ่ะอันนี้ช่วยไปนิดนึงกด play ต่อก็อ้าวกูเล่นอะไรเนี่ย วัด เอ๊ะแล้วทำไมถ้าเกิดผมงัด เชื่ออะไรเนี่ยเชื่ออะไรเนี่ย เมาส์ <laughs> เสียใจอ่ะเกมมันทำออกมาดีนะแต่หลายอย่างมันทำออกมาดีนะแต่อย่างว่าครับสงสัยเขาน่าจะไม่เก่งด้านการทำ UI อ่ะ คือแบบเขาทำ level design ใช้ได้ character design โอเค sound ประกอบดีแต่ UI กากมากโอเคครับมีเท่านี้ให้เล่นก็เล่นเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากมายครับบ่นกว่านี้ไปสุดท้ายก็เล่นฟรีนะครับก็และนี่คือ Wrong Floor นะครับหรือว่าลงผิดชั้นนะครับก็เป็นเกม First Person Horror สั้นๆนะครับที่ตกมาตายในตอนจบอีกแล้วนะครับใครดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเกิดมีเกมอะไรดีๆอยากแนะนำบอกให้ที่คอมเมนต์นะครับแปะลิงก์ก็ได้แต่อาจจะหลุดไปอยู่กล่องสแปมเขียนชื่อก็พอครับแล้วเดี๋ยวเกิดใครชอบกว่านั้นก็ให้ดันขึ้นมาให้เห็นชัดๆนะครับอย่าลืมแชร์เพื่อนดูหรือ subscribe ลูกกระดิ่งเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ